กองทัพนั้นเราไม่เคยใช้ ไอ โอ แทรกแซงการเมืองนะคะขอเลี่ยงการชี้นำสังคมหรือพาดพิงกองทัพโดยไร้ข้อมูลข่าวสารเพราะมีนักการเมืองบางคนเนี่ยคือแสดงความเห็นว่าตำหนิว่ากองทัพเนี่ยแทรกแซงกระบวนการทางการเมืองรักษาผลประโยชน์ที่การเมืองใช้ ไอ โอ คือ ไอ โอ เนี่ยพูดกันเยอะมากเธอคิดเหรอว่ากองทัพเนี่ยเขาเก่งขนาดมี ไอ โอ
กองทัพทำ ไอ โอ สู้พรรคส้มไม่ได้ห่างกันหลายช่วงตัว
จ้า
ไอประเภทแบบโพสต์หนึ่งคนแล้วก็มีคนก๊อปรูปก๊อปแคปชั่น
บอทบอทอืม
ไปวางกัน ยี่สิบสามสิบ เพจในเวลาวินาทีเดียวกันเนี่ยกองทัพทำไม่เป็น
อ่านเว็บไซต์แนวหน้าออนไลน์บ้างไหม ที่เขาไปสำรวจตรวจสอบมามีเพจต่างๆเนี่ย แคปชั่นเดียวกัน
อืม
ภาพเดียวกันซึ่งถ้าฉันเป็นคนจ้างเนี่ยฉันตบกระบาลตายเลยนะ
ทำไมมึงโง่แบบนี้ <laughs> เขาจับได้หมดแล้ว
แคป แคปชั่นเดียวกันภาพเดียวกันเพื่อแก้แทนให้กับพิธีกรชื่อดังคนหนึ่ง
เออ
อืมและมันเป็นพืชไปหมดเลยไงคือต้องเรียกว่าไอ้ควายหมู่อืมนึกออกไหม
เออเนี่ยแหละไอ โอ ของแท้
นี่แหละ ไอ โอ คือฉันจะบอกอะไรให้นะถ้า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 พวกจะบอกว่ากองทัพเนี่ยมี ไอ โอ เก่งฉกาจพวกเธอเนี่ยกำลังให้เกียรติกองทัพบ้านเรามากเกินไป
อืม
ฉันจะบอกให้เลยว่ากองทัพเนี่ยเคยถูกคนหลายกลุ่มหลายหมู่เหล่าเสนอว่าเธอต้องทำ ไอ โอ กันมากแล้วกองทัพทำหน้าเด๋อๆอ่ะมันคืออะไร
<laughs>
ฉันผ่านมาแล้ว
เออ
มันคืออะไร แล้วก็พยายามจะทำนะทำไม่เป็นเขาไม่ใช่เซอร์นะแต่ว่ามันไม่ใช่งานของเขา
เออ ไม่ใช่งานเขา
แต่ได้ยิงอ่ะกูยิงชิบหายเลยไงเออที่ว่ากูยิงจนถึงเจ็ดกิโลเมตรจนถึงเขาพระวิหารอ่ะตายเกลี้ยงเออแต่ไปทำ
เออ
ไอ โอ อะไรมันคืออะไรอ่ะไม่รู้เออ